วันนี้ป๊าเรียกประชุมด่วนป๊ามีเรื่องอยากจะแจ้งทุกคนให้ทราบเควินหยุดไม่ต้องใช้เส้นเป็นเด็กคุ้นนั่งที่เดิม ไม่ต้องใช้เส้นอ่ะ ป๊าประชุมด่วนเพราะว่า หยุดเลยนะหยุดเลยนะหยุดเลยนะ หยุดเลยนะนั่งแล้วตั้งใจฟังสโน หันมาแล้วตั้งใจฟังก็ตั้งแต่ที่ป๊าป๊าได้พามาดามโรสไปมีลูกใช่ไหมตอนนี้น้องก็มีน้องมีลูกออกมาแล้วนะแล้วลูกเนี่ยโตขึ้นมาถึงสองเดือนครึ่งแล้ววัคซีนได้รับแล้วเลยอยากจะย้ายห้องมาอยู่ร่วมกันกับพวกเรา พวกเราโอเคไหม โอเคหรือเปล่า ฮะ ทุกคนไม่มีท่าทีอะไรถูกไหม อ่ะโอเคมาดามโรสเชิญไปบอกลูกของเธอ ส่วนลูกก็คิดซะว่านี่เป็นห้องของตัวเองหนูย้ายเข้ามาใหม่หนูก็จะ เก๊ๆกังๆนิดนึงแต่เดี๋ยวคุณแม่หนูก็จะคอยอยู่กับหนูตลอดเวลา โอเคนะ ส่วน เจ๊คนนั้นก็ เออน่าจะ น่าสงสารเนาะเพราะว่าเขา เขาต้องถูกมาแย่ง ที่นอนอีกแล้วอ่ะนะ ก็สู้ๆนะเนี่ยป้าเป็นกำลังใจ ส่วนหลุยหนูก็ฝากดูแลลูกด้วยนะถึงจะเป็นแค่พ่อบุญธรรมแต่ก็ รักลูกได้ไม่เป็นไรอยู่บ้านนี้เป็นครอบครัวเดียวกันโอเค Welcome to the new room อ้าวเหลืออยู่สองตัว